สวัสดียามเช้าค่ะ หกโมงห้าสิบหกนาทีค่ะ Yailek จะไปเก็บเห็ดค่ะ ดูพระอาทิตย์ยามเช้าสวยมากค่ะ บรรยากาศยามเช้าที่สวิตนะคะ ต้องตื่นแต่มืดอย่างนี้ค่ะ ไม่อย่างนั้นไปไม่ทันเขาค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปเจอกับ Yailek ในคลิปเลยนะคะ
เก็บไปเลย
นี่ค่ะ เข้าป่ามาเจอแล้วค่ะ วันนี้เก็บเห็ดดำค่ะ เก็บกันเลยค่ะ
ตรงนู้นก็มีนะ
นี่ค่ะ มาเก็บกับเมียฝรั่งปอนๆอีกแล้วค่ะวันนี้ค่ะ
ดูสิหนูก็เก็บเหมือนกันดูฝั่ง แถวนั้นอู้พี่เล็กๆเต็มเลยอ่ะ
นี่ค่ะ เลือกเก็บเอาก่อนค่ะ เอาดอกใหญ่ๆก่อน นี่ค่ะ เก็บยาวๆเลยค่ะ เก็บกันยาวๆเลยค่ะ
เบิ่งจ้าทุกคน เฮียได้มาแล้วบ่เก็บอะแต่เสียดายเนาะจ้ะเนาะ โหไอตอนนี้มืดซื่อๆได้จ้ะทุกคนจ้าตอนนี้เกือบ
เจ็ด
แปดโมงแล้วเด้จ้ะ
ค่ะ ประมาณเจ็ดโมงครึ่งแล้วค่ะ
ดูทุกคน
ยังมืดอยู่เลยค่ะ
มามา
มันอยู่ในป่าด้วยค่ะ
เนาะ อืมมันมืดจ้ะฝนมันตกน้ำจ้ะ
นี่ค่ะ
ฝนตกแน่บ่ตกแน่เอ้ยหิวมาโลดเด้อพี่น้อง
มามาเก็บด้วยกันเลยค่ะ
บ่รีรอดอกจ้ะมัน
นี่ค่ะ
อากาศเย็นนะจ้ะ ทีแรกว่าจะไม่เก็บนะพี่แต่มันสวยเนาะ
อัน ค่ะ
เอาเถอะเดี๋ยวกวางมากินเดี๋ยวคนมาเจอเขาก็เก็บเหมือนกันกับเรานี่แหละสวยๆอย่างนี้เอาไปเถอะซุปอร่อยพี่ใส่ราดหน้านะ
นี่ค่ะ ค่ะ
บอกเลย
เดี๋ยววันนี้จะไปทำราดหน้ากินค่ะ
แต่ราดหน้าอร่อยมาก
ใส่ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยค่ะ เห็ดนี่
เดี๋ยวก็อร่อยราดหน้าก็
ลวกแล้วก็ทำเหมือนผัดเลยอะค่ะ เหมือนผักค่ะ เหมือนที่เราใส่ถั่วงอกหรือว่าผักบุ้ง
อืมลวกเป็นผักเลย
ผัก ถั่วงอกผักบุ้งผักไออะไรล่ะ
เดี๋ยวไปเก็บฝั่ง
ผักคะน้าอะไรอย่างเงี้ย
ดูนะจ๊ะ
เหมือนกับผักอะ อร่อยค่ะ ยำก็อร่อย
ยำก็อร่อยจริง
ค่ะ
เห็ดนี่หนูชอบนะชอบทั้งเก็บชอบทั้งกินเลยแหละ
ค่ะ
มาเก็บกัน พ่อเดี๋ยวสุกดีจ้ะ
นี่ค่ะ
ตรงนี้เราวนอยู่นี่แหละ
นี่ค่ะ
อุ้ยสวยอ่ะพี่
ค่ะ นี่สวย โอ้โห ค่ะ
สวยมากเลย
ยาวมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่สวยค่ะ อวบๆเลยค่ะ
อืม อือหือ ไปจ้ะไปเก็บตรงนู้นจ้ะ พี่เล็กเก็บยาวมานี่เลยนะคะ
ค่ะ
ถือไว้พี่เก็บเลย
นี่ค่ะ
เก็บทางนู้น เก็บทางนู้นมาทางนู้นก็มีอีกเยอะ
นี่ค่ะ
ไม่ต้องห่วงตามมานี่ เห็นไหม ตรงนี้ก็ใช่นะพี่นี่
ไหน
ตรงนี้โตยัง ยังไม่โตเท่าไหร่ นู่นน่ะพี่เล็ก
ถอนได้เลยค่ะ
เต็มเลยค่ะอยู่ตรงนี้ก็ ยังไม่โต อืม
นี่ค่ะ
ยังไม่โตเอาไว้ก่อน
ถอนได้เลยค่ะ
แล้วตรงไหนอีกตรงไหน
เป็นกำๆเลยค่ะ
ว้านี่ตรงนี้ก็มี เนี่ยพี่เดินระวังด้วย
ค่ะ นี่ค่ะ
แต่มันยังไม่โต
อันนี้เป็นอันจิ๋วค่ะ มันจะมี ก้านยาวก็มีค่ะ อันนี้ก้านสั้นจิ๋วค่ะ
ทำอุ้นบารังเลยคือดีสุดยุดเลย
มาเก็บกลุ่มนี้กันเลยค่ะ
ลายนี่รถมัน โส
คัดเอาก่อนค่ะเพิ่ง
ที่เลย
เพิ่งเริ่มออกค่ะ
โส
นี่ค่ะ
ที่เลย ที่เป็นแถวเลยนะตรงนี้เดินเหยียบแล้วนู่นยาวไปนู่นเลย
ค่ะ
อู้ แต่มันยังไม่โตตรงนี้ เนี่ยดูเป็นแซ่บเป็นแซ่บเลย พี่เล็กเลย มันยังไม่โตค่ะ
เก็บกันเช้ามืดนี่แหละค่ะ
ยังไม่โต
มืดหน่อย นี่ค่ะ
เต็มเลยเนี่ย ยังไม่โต
นี่ค่ะ
ยังไม่ใหญ่
ขายาวๆค่ะ นี่ค่ะ
อืมตรงนั้นสวยขามันอยู่ใต้มด
นี่ค่ะ อยู่ใต้มดขาจะยาวค่ะ ขายาวปื้ดเลยค่ะ
เอาฝนตก
เห็ดดำค่ะ เห็ดดำ ลวกค่ะ ลวกแล้วก็เอามายำ แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีแซ่บหลายแซ่บคักแซ่บแน่ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บอีกนะพี่เนาะ
ค่ะ
เยอะ แล้วมีอีกแล้วเนี่ย
นี่ค่ะ
ไอ้ตรงนั้นยังไม่โต ดูเหยียบแล้วโทรศัพท์
เก็บกันเลยค่ะ
เอาทำไมตกฝนตก
พันธุ์นี้ขาเตี้ยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่า ขึ้นใน เมิร์ดนะคะ ก็จะขายาวค่ะ ขาเตี้ยๆ
ดู เยอะเป็นแพรเป็นแผ่นเลยค่ะ
นี่ค่ะเป็นสายเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ จากนี่ไปเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ แต่เอาไม่ได้หมดทุกดอกหรอกค่ะ นี่ค่ะ ยาวไปนู่นเลยค่ะ
ป่าแบบนี้ดีต่อเห็ดดำ
เก็บกันเลย
อากาศแบบนี้เห็ดดำชอบ
ฝนตกค่ะวันนี้
โอ้อยู่ในป่าเนี่ย
Yailek เก็บเห็ดตากฝนแล้วค่ะวันนี้
หนูก็ชอบนะ มันไม่ร้อน ไม่มียุงด้วย อืม มั่งนั่นน่ะ
มาเจอเห็ดหนังไก่ค่ะ นี่ค่ะ ตัดกันเลยค่ะฝนตกค่ะรีบหน่อยค่ะวันนี้ นี่ค่ะสองดอกอวบๆเลยค่ะ จะเห็ดหนังไก่สองดอกค่ะ นี่ค่ะ ฝนตกค่ะ
นี่
นี่ค่ะมาเจอเห็ดหนังไก่ค่ะนี่เลยค่ะเป็นสายเลยค่ะนี่ค่ะ นู่นเป็นสายไปนู่นเลยค่ะนู่นค่ะนี่ค่ะ มาเก็บกันเลยค่ะ ดอกอวบๆอ้วนๆเลยค่ะวันนี้ Yailek เหยียบค่ะไม่ใช่ตาอ้วนเหยียบแล้วค่ะ นี่ค่ะ มันกรอบค่ะ Yailek ตัดเอาเลยค่ะ นี่ค่ะ ไปต่อนู่นเลยค่ะ นี่ค่ะหนังไก่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะมาเจอเห็ดหนังไก่อีกกลุ่มหนึ่งค่ะนี่ค่ะเป็นสายมาเลยค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ ต้องเก็บแล้วค่ะผลที่แล้วปล่อยไว้ฝรั่งมาตัดเอาหมดเลยค่ะ เก็บที่ว่าเราพอเก็บได้ค่ะต้องตัดแล้วค่ะ ผลที่แล้วนี่ที่ Yailek ให้ดูค่ะฝรั่งตัดไปหมดเลย เห็ดหนังไก่นี่ Yailek ชอบคั่วเนยค่ะ อร่อยค่ะ นี่ค่ะไปต่อค่ะ เห็ดหนังไก่เป็นสายเลยค่ะ นี่ค่ะยาวมานี่เลยค่ะ นี่ค่ะ ตัดเลยค่ะฝนตกไม่รอช้าค่ะ
นี่ค่ะแบบนี้ Jetzt, ich kann nicht, ich kann der Wahl,
ตัดเลยค่ะ
Ja, jetzt ich bin in der Wahl, ich bin zur Tour. Ja, in der Wahl, ich, ich laufe in der Wahl. Genau, genau, immer dann kannst du warten jetzt wie viel Uhr, keine Ahnung.
นี่ค่ะ
หมดยัง
เจอตรงนี้สวยๆเลยค่ะ ตัด
หมดยังพี่ยังเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่ง
โอเค
สามดอกแน่นๆเลยค่ะ เจอเห็ดหนังไก่ตรงนี้ค่ะ ตัดเอาเลยค่ะ ทุลักทุเลค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห แน่นปึ๊กเลยค่ะ ตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งค่ะ คัดเอาแต่ดอกใหญ่ไปก่อนค่ะ
นี่ตรงนี้ก็มี
เจอตรงนี้กลุ่มหนึ่งค่ะ ตัดกันเลยค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดหนังไก่เวลาขึ้นนะคะ เขาจะขึ้นเป็นสายเลยค่ะ เป็นแถวเลยค่ะ นี่ค่ะ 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 ตัดกันเลยค่ะ นี่ค่ะ กลุ่มนี้ค่ะ คลิปนี้จะไวหน่อยนะคะ ต้องขอโทษด้วยค่ะ เพราะว่าฝนตกค่ะ ต้องรีบหน่อยค่ะ เดี๋ยวเตรียมตัวกลับเถอะ
ฮะ ทำไมนะ
แกเปียกหมดแล้ว แกหนาว
เออ อะไรนะ
เดี๋ยวเตรียมตัวกลับกันเถอะ แกหนาว
ไปสิ ไปสิ
ถ้าหนาวแล้วแกจะไม่สบายแกบอก
เออเออไป นี่อีกดอกหนึ่งหนูเก็บให้นะ
ค่ะ เก็บเลย เก็บเลย ไม่ ไม่ทำคลิปแล้ว
โอเค
นี่ค่ะ Yailek จะให้ดูเห็ดที่ Yailek ไปเก็บมาวันนี้ค่ะ ก็ได้เห็ดหนังไก่มาค่ะ นี่เห็ดหนังไก่ค่ะ นี่ค่ะ และนี่ก็เห็ดดำค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยว Yailek จะตัดขาค่ะ จะทำความสะอาด ไม่ได้ตัดค่ะในป่า โอ้โห ฝนตก เปียกหมดเลยค่ะ หนาวต้องรีบกลับบ้านมาแช่น้ำอุ่นค่ะ กลัวไม่สบาย และนี่ไอสไตล์พินดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แน่นปึ๊บเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดหนังไก่ดอกสวยค่ะ ไม่ได้กดถ่ายเลยค่ะนี่ เปียกปอนอย่างก็ <laughs> มาลอกมาแลกเลยค่ะ และอยู่ในป่า ลมฝนแรงอย่างนี้อันตรายค่ะ เผื่อต้นไม้ต้นไหนมันผุมันก่อน เดี๋ยวมันจะล้มมาทับหัวซะ นี่ค่ะ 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 คลิปเก็บเห็ดดำ เห็ดหนังไก่ เห็ดสไตพิน เอ่อ ผึ้งหวาน คลิปนี้ก็คง <laughs> ฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ ไม่ ไม่เต็มเวลาเดี๋ยว Yailek จะเอาอันอื่นมาใส่ผสมกันให้มันลงเต็มเวลาของคลิปนี้ค่ะ คือได้ให้ได้สักสิบนาทีก็ยังดีค่ะ อ้าว แล้วก็ <laughs> คุยบอกไปหน่อยว่าเพื่อนที่มาเยี่ยมบ้าน Yailek อะ Yailek จะรอให้สักสองสามวันนะคะ Yailek ถึงจะกลับไปเยี่ยมค่ะ กลัวค่ะ ทุกวันนี้ Yailek โดนตัดทุกวันเลยค่ะ ไม่เคยหยุดเลยค่ะ วันหนึ่งสิบหก สิบเจ็ด บางวันก็ยี่สิบ ถ้าไม่โดนตัดเยเล็บ เยเล็บ <laughs> เยเล็กค่ะ ได้ น่าจะได้พันซับแล้วล่ะค่ะ นี่โดนตัดตลอด ไม่เคยหยุดเลย บางทีสองเวลาค่ะ เมื่อก่อนนี้สามเวลาหลังอาหาร เดี๋ยวนี้สองเวลาค่ะ เมื่อวานก็โดนสองเวลา ตื่นมาตัดกินข้าวเที่ยงแล้วก็ตัดค่ะ น้องไก่เคยบอกว่าไม่ต้องกินข้าวจะได้ไม่โดนตัดละ <laughs> จะได้ไม่ต้องโดนตัดสามเวลาหลังอาหาร อดกินข้าวซะ จะได้ไม่โดนตัด หยอกหยอกนะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ